ถ้วยน้ำหวานกับถ้วยเกสรของชันโรงต่างกันอย่างไรนะคะวันนี้ครูอำพรมีคำตอบให้เพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะอันนี้ครูให้แบบใกล้ๆเลยเราก็จะสังเกตเห็นชัดเจนเลยว่าระหว่างถ้วยน้ำหวานกับถ้วยเกสรของชันโรงนะคะต่างกันที่สีนะคะถ้าเราสังเกตจากลักษณะภายนอกก่อนเราจะเห็นว่าถ้าเป็นสีออกเหลืองๆนะคะก็คือเป็นถ้วยเกสรนะคะเนี่ยค่ะที่เป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะก็คือถ้วยเกสรอันนี้ก็ถ้วยเกสรค่ะนะคะส่วนสีดำๆแบบนี้นะคะลักษณะภายนอกนะคะสีดำๆแบบนี้ก็คือถ้วยน้ำหวานแต่บางคนเราพอเราเปิดลังไม่ได้อะค่ะเราอาจจะไม่รู้ว่าไหนกันแน่ถ้วยเกสรหรือถ้วยน้ำหวานให้เพื่อนๆใช้มีดเนี่ยค่ะจิ้มลงไปดู นะคะว่ามีของเหลวไหมถ้ามีของเหลวแบบนี้ก็คือถ้วยน้ำหวานส่วนถ้วยนี้นะคะถ้าไม่แน่ใจนะคะเพราะมันอยู่ในกลุ่มถ้วยน้ำหวานแต่เพื่อนๆไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นถ้วยน้ำหวานหรือถ้วยเกสรเพื่อนๆก็เอามีดจิ้มเลยค่ะ เห็นไหมคะถ้าเห็นข้างในมีสีเหลืองแบบนี้ก็แสดงว่าเป็นถ้วยเกสรนะคะเพราะว่าชันโรงแต่ละลังอะค่ะบางตัวค่ะเขาก็ไม่เป็นระเบียบหรอกค่ะเหมือนกันกับคนนั่นแหละค่ะนะคะแต่บางตัวก็จัดระเบียบไว้เรียบร้อยก็คือแบ่งกลุ่มชัดเจนว่า ตรงไหนเขาจะวางเกสรตรงไหนเขาจะวางน้ำหวานนะคะถ้วยไหนจะวางเกสรถ้วยไหนจะวางน้ำหวานแต่เราก็สามารถที่จะบังคับเขาได้นะคะต่อไปเดี๋ยวครูค่อยอธิบายอีกทีหนึ่งแนะนำอีกทีหนึ่งว่าเราจะทำยังไงให้ชันโรงจัดเกสรและน้ำหวานให้เป็นระเบียบได้นะคะ รังนี้ถ้าดูความเป็นระเบียบก็ถือว่าระเบียบได้ดีนะคะเพราะมีถ้วยเกสรอยู่ในน้ำหวานแค่นิดเดียวนะคะเหลือเขาก็จะแบ่งโซนของเขานะคะแบ่งโซนนะคะอย่างดีเลยว่าตรงไหนเขาจะวางเกสรตรงไหนเขาจะวางน้ำหวานนะคะ อันนี้เป็นความแตกต่างของถ้วยเกสรกับถ้วยน้ำหวานเพื่อนๆสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าถ้าไม่แน่ใจก็ใช้ปลายมีดอะค่ะจิ้มลงดูนะคะถ้ามีของเหลวแบบนี้ก็แสดงว่าเป็นถ้วยน้ำหวานถ้าเขี่ยแล้วมีสีเหลืองแบบนี้ก็แสดงว่าถ้วยเกสรนะคะเพื่อนๆคนใดสนใจความรู้เกี่ยวกับเลี้ยงชันโรงนะคะสามารถติดต่อสอบถามมายังฟาร์มผึ้งพาครูอำพรได้นะคะหรือโทรศัพท์มาที่ 0872756759 นะคะครูอำพรก็จะมีคลิปแนะนำความรู้ให้เพื่อนๆฟรีนะคะหรือจะติดต่อติดตามไปในช่อง YouTube ก็ได้ค่ะฟาร์มผึ้งพาครูอำพรนะคะหรือเพื่อนๆคนใดสนใจที่จะสั่งซื้อแม่พันธุ์ชันโรงจากฟาร์มผึ้งพาครูอำพรนะคะก็ติดต่อมาหาครูอำพรได้เลยค่ะ